สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปชุดล่างนะคะเก้าชุด แถวนี้นะคะจะเป็นหลักสิบนะคะ แถวนี้จะเป็นหลักหน่วยนะคะ สถิตินะคะย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกเจ็ดเก้า หลักสิบนะคะหกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่เจ็ดนะคะ หลักหน่วยนะคะแปดเก้าศูนย์ เข้าที่เก้านะคะ งวดถัดมานะคะ หลักสิบนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เข้าที่หนึ่งนะคะ หลักหน่วยนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะ เข้าที่เจ็ดนะคะ ถัดมานะคะ หลักสิบนะคะสี่ห้าหก เข้าที่หกนะคะ หลักหน่วยนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง เข้าที่ศูนย์นะคะ งวดต่อมานะคะ หลักสิบสองสามสี่ เข้าที่สี่นะคะ หลักหน่วยนะคะศูนย์หนึ่งสอง เข้าที่สองนะคะ ถัดมานะคะ หลักสิบนะคะสามสี่ห้า เข้าที่สามนะคะ หลักหน่วยนะคะศูนย์หนึ่งสอง เข้าที่หนึ่งนะคะ ส่วนงวดถัดไปนะคะ วิธีคำนวณนะคะ หลักสิบนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วยใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่ หนึ่งนะคะขออภัยค่ะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะแอดพูดผิด ใช้หลักหน่วยนะคะแล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะหมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักหน่วยนะคะ หก หลักหน่วยนะคะบวกเจ็ด หลักหน่วย บวกตามด้วยแปดคงที่นะคะ หกนะคะบวกเจ็ด ได้ สิบสามนะคะ สิบสามบวกแปดนะคะได้ยี่สิบเอ็ด เลขเด่นตัวแรกนะคะคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะสองบวกหนึ่งได้ สาม เลขเด่นนะคะหลักสิบนะคะคือหนึ่งสองสามนะคะ ต่อกันด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย วิธีการคำนวณหลักหน่วยนะคะใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักแสนหลักหมื่นใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ สองนะคะ ใช้หลักสิบ คูณสองนะคะ ห้าหลักแสนนะคะ บวก หนึ่งบวก หนึ่งคูณสองนะคะ ได้สอง ห้าบวกหนึ่งบวกสองนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะ ได้ศูนย์นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะหลักหน่วยก็คือแปดเก้าศูนย์ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยได้แปดเก้าศูนย์หลักสิบนะคะ หนึ่งสองสาม จับคู่นะคะ หลักสิบนะคะหนึ่งสองสาม หลักหน่วยนะคะแปดเก้าศูนย์จับคู่นะคะก็จะได้ หนึ่งแปดนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองแปดนะคะ สองเก้าสองศูนย์นะคะสามแปดสามเก้าสามศูนย์นะคะจับคู่ จับคู่นะคะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองแปด สองเก้านะคะสองศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์นะคะ อันนี้แอดชอบส่วนตัวนะคะ สองศูนย์เม็ดเดียว ส่วนท่านผู้ชมเนาะถ้า ไม่ชอบที่แอดจับคู่นะคะก็สามารถนำไปจับคู่ ได้นะคะแต่อันนี้แอดก็จับคู่ตามสูตรนะคะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะคะสองแปดสองเก้าสองศูนย์นะคะ สามแปดนะคะสามเก้าสามศูนย์คลิปนี้นะคะก็ตามนี้เลยค่ะจับคู่นะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ